เชื่ออีกนะครับว่ามันสามารถนะครับสามารถที่จะสร้าง ชื่อเสียงให้มหาลัยแห่งนี้ได้เหมือนกัน มันก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราคุยกันมากน้อยแค่ไหนเราประสานกันมากน้อยแค่ไหนแล้วเราร่วมมือกันมากน้อยแค่ไหน คงถึงเวลานะครับถึงเวลาแล้วจริงๆนะครับว่าสามหลักสูตรนี้ทำอะไรเนี่ยน่าคงจะไปด้วยกันทั้งสามบางเรื่องบางอย่างเลยไปกันทั้งสามหลักสูตรเลยนะครับมันเป็นพลังพลังที่ดีกว่านะครับโอเคบางเรื่องบางอย่างเราก็แยกย่อยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเรารวมตัวกันดีๆนะครับ คง คงว่าคงไม่ไม่มหาวิทยาลัยคงไม่ไม่มากนะครับที่ได้รวมกันประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองก็ก็คิดว่าเป็นโอกาสดีแล้วกันนะครับที่เราได้รวมตัวนะครับว่าเราต้องเอื้อต่อกันอยู่แล้วนะครับในหมวด ทัศนศิลป์ที่เราจะไปสอน ถ้าเราไปอยู่โรงเรียนเนี่ยครูเชื่อนะครับว่าเรา โรงเรียนให้สอนไขว้กันเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเราไม่มีความว่าไม่กล้า อย่างน้อยนะครับในรายวิชาบางวิชาเราก็เรียนร่วมกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้การเรียนเราเนี่ย ตั้งใจนะครับตั้งใจจริงๆนะครับตั้งใจเพื่อให้เป็นครู ทางด้านทัศนศิลป์ที่ที่ดีนะครับแล้วก็ กำลังจะบอกพวกเราว่าคนที่จบออกไปไม่ว่าดนตรีนา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เข้าคำบูชาพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สัพเพกาเมจรูเปสิริสิการตาเตยันตลิเกวิมาเนทีปิระเตจกาเมตโรนา กาเนเกอาวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาจลาตลาเวสเมยากากันตาปนากา อิชันตาสติเกยังมุนิวารวจนังสาธุเมตุนันตุตัมมาสวนกาโร
จันจอนจอบใจ
อายัมปตันตาธัมมาสวนกาโรอายัมปตันตาธัมมาสวนกาโร
จันจอนจอบใจจัง
อายัมปตันตา สีที่สตรีเจ้ากาเอ้ยเจิญตานมาสิงการาคาหน่อยเรียนอาตังตัดปากาตาตัดตุยมีมาโคจงวินาศวิไลใจที่ที่จำเริญทุกทัพตุกเงือนไอ้ ลาภมายาคาใจสารพัดใจทิฏฐิเมมือกาตังทิพนิ้วโตตังว่างเกี่ยวไม่ได้เอโนโมพุตายเยกาจะไหวนบนบปฏิอัน กาจะไหวปฏิตรงตั้งใจดำรงนิราปานคุณครูและอาจารย์ตานได้สั่งสอนข้าพเจ้ามาโนโมและโกโกติโตและโกกาคมกรดรจนาตั้งเด็กพระและเด็กเตย เลขยันเลขว่าครูได้ประทิตร้อนจำจีได้จำใจสารบกรบไปจึงใช้ในรามกายา อันเชิญครูต้นได้เด็ดมายาผลจับลงเนื้อกล่าวเกษาตั้งตูกาวตอกตั้งดอกมาลาตุเพียนจวลากาตังตะไว้ หน่วยตากระแดงมันแจ้งกันอะไรทิพนิ้วก็จะไหว้คุณครูอาจารย์อีกตั้งครูเอ้ยมาเป็นประธานคุณครูอาจารย์คงกา มาช่วยคุมโพยกันไปคุมต่างจะเรียนอุบาทจังไรอันตรายใดๆอย่าได้มีมาก็จงวินาศวิไลใจก็เชิญครูกามานั่งเรียงราย ปูจะระมิ่งปลายแยกใจกันมามาจงใบที่เงินทองก้องดีมากมีนานาครูตอนหนังสือเวทมนต์กาตาต้นให้ตำยาเพียงปานรุง
ครับในลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญประธานในพิธีนะครับประพรมน้ำมนต์เลยครับ เดี๋ยวจะมีน้ำมนต์